สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้ก็ มาหน้าครับผม มาเก็บบักกะท้อนครับผมหน่วยบักใหญ่ครับ บ่ได้ห่อได้นี่ นะครับ ห่อบ่
บ่
บ่ได้ห่อครับผม หน่วยก็บ่งามหรอกแต่ว่าหน่วยใหญ่ครับ ปุยฝ้ายก็เลยให้เพิ่นตำให้ครับผม หอมใส่มะขามอยู่บ่
บ่จ้ะ
หอมปลาร้า
บ่เคยกินเลยแต่ว่า คิดอยากอันนี้แหม
เห็นแต่เขากินกันไหมก็เลยอยากครับผม มันก็บ่สมปานใดนะ ตำแจ้งตำมังกรอย่างเด้
จืดบ่
บ่ปานใด บ่ถึงกับ บ่ซ้ำบักคอ
อืม เข้ากันเด้
อันนี้รังมัน ผักคะ ภาษาไทยเอิ้นชะอม
เนาะ
คำแรกคือบ่สมว่ะ สม สมแล้วครับ โอ้ ครั้งแรกผมเคยกินถึกเนื้อมันมั้ง
หวานแต่
<laughs> เนื้อหวานๆไหม นี่คือสมมา กลับมาอยู่บ้านมีแต่แนวกินครับผม โอ้ย โอ้ยขนลุกเลย ส้มแห้ง
ลองกินอันนี้ใส่
เอาเลย
โอเค
จะอมเนี่ย
อืม
ที่กำลังใส่ปลาคำไปน้ำ
สมก็เขา
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสวง มันนี่บ่ได้มาเฮ็ดเวียกเด้ เมืองน้ำหน้าเลยครับผม ฝนคือจังสิตก เป่าคืนนะ เป่าเนี่ย ย่านน้ำท่วมกะ เลยมาเมืองนา เก็บกระท้อนไปเมื่อวานนี้ก็เลย ให้เราตำ โอ้สวมเลย แต่เมื่อวานในหวานหวานเลยครับในมันเป็นปุยฝ้ายไหม
บ่ได้เอามีดมาเนาะ
มีมัน เขามาแห่งทุบแห่งหวานเด้อกระท้อน คือจังเมียนี่แหละมันต้องทุบมันต้องตีก่อน <laughs> หยอกหยอกหยอก พอเล่นซื่อ <laughs> ป๊าดพี่น้อง
อืม
คุณไหม ไฟอีหลีครับผมปลอดสารพิษพร้อม ป๊าดเป็นตากินแท้วะ เดี๋ยว กินอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมากินอันนี้มันจะตัดกันพอดีนะครับ บ่ผิดหวังเลยครับสมอีหลี สมคักสมเนี่ย แต่มื้อนี้ลมบ่พัดเลยว่ะ
มีบ่มีลม
ครึ้มเนื้อคือจั่งฝนมันสิตกนี่ไหมบรรยากาศ ลมบ่พัดเลย นี่ก็ได้เล่นน้ำเสร็จแล้ว สมคักสมเนี่ย สมก็แซ่บ แซ่บญ้อน น้ำตา <laughs> บ่แม่น น้ำปลาร้า แซ่บญ้อนน้ำปลาร้า พิมพ์รีพายพุ่นแหล้ว เพิ่นน่ะ บัดนี้ก็สิได้กลับไปซื้อของพี่ใหม่คือเก่าแล้วครับ โอ้
มันนุ่มแล้วเดะนี่
สุกคักนะ ซิมเบิ่งแหน่นะ หวานครับพี่น้อง หวานไหม ไอ้ฟูๆขาวๆนี่ไหม เขาท่าเขาท่า เขาท่าอยู่ครับผม เก็บไว้ตำ <laughs> ไว้ตำมื้ออื่น พี่น้องโอ้ฟูคักฟูแน่ครับผม ฟูบักคัก ใช่ไหม โอ้ยเม็ดบักไงครับ ยาบ่ได้ฉีดได้นี่บ่ได้ฉีดยาแต่ห่ออยู่บ่หรือบ่ห่อ
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้ห่อ แต่ว่าหน่วยผิวมันบ่งามครับผม ผิวบ่งามแต่ว่า หวานครับพี่น้อง เอาปะ
บ่
ดับแก้เผ็ด เอา เขาเจ้าใช้ว่าตัวเขาเจ้าล่ะ
หมดขึ้นบัดนี้ มือเด้อ
จังหวะใส่มือแล้วมีไฟใส่ซ้อน
อืม
หวานบ่บอกเที่ยวบ่เที่ยวว่าหวาน
อืม
หวานครับผม เคยกินแต่หน่วยน้อยๆครับผมมากินหน่วยใหญ่บ้านเขาเจ้า โอ้เขาทาอยู่ แต่ก่อนก็ว่ามันซื้อมากินส้มมันซื้อมาอย่างไรเนาะเห็นเขาซื้อกันหลายๆโอ้กินจั่งซี้บ่ ว่าแต่มันเขาเอาไปดองอย่างเดียวไหม หวาน ใครเนี่ยลมพัด แซ่บครับพี่น้อง กินเบิดบ่นี่ มันส้มคักไหมพี่ ที่เรากินมาบ่ส้มแหม กินบ่เบิดดอกนี่มึงแล้ว โอ้ ส้มอีหลี ส้มคักส้มแน่
พอละ
พอแล้วเอาหนึ่งมา
วางมือล่ะ
บ่ไหวครับผมท่วมคัก พี่เลาะ ของแสบพี่แล้วครับผมนี่มันสิหวาน แล้วมันเป็นตะหน่วยยังไง นะ โอ้ย สวงหวานเลยครับ วันนี้ที่หาน้ำกินได้นี่น้ำมาหามาให้มาแล้วมา ตายเลยบัดนี้หาบ่ได้ให้มา ครับผม เดี๋ยวเสียเมียบ้านไปกินน้ำแล้วครับผม สำนีด้วยครับพี่น้องเด้อก็ โควิดมาหลายก็รักษาดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆครับผม เมียบ้านใดกับเมียครับกลับบ้านไหนก็กลับมาอยู่น้ำพอน้ำเมียครับผม สถานการณ์แบบนี้เอา ชีวิตรอดไว้ก่อนดีกว่าครับเงินทองค่อยกลับไปหาไม่ได้ครับผม ครับผมตอนนี้ละหาทางกินก่อน